บ้านโชคดีกลับมาหลอนอีกครั้งในซีซั่น สาม โนตสิพลดนัยรับประกันความสนุก กลับมาอีกครั้งกับบ้านโชคดีเดอะซีรีส์ซีรีส์ชวนหลอนที่เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผู้เช่าบ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง ซึ่งชั้นสองมีเสาตกน้ำมันตั้งกลางบ้าน ผลิตโดยบริษัททวินเฟลมจำกัดได้รับกระแสตอบรับที่ดีในซีซั่นหนึ่งและสองล่าสุด บ้านโชคดีเดอะซีรีส์ซีซั่น สาม เตรียมพร้อมสร้างความหลอนสุดสะพรึงอีกครั้ง เริ่มวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง และจะออกอากาศตอนเงาบาปเป็นตอนแรก นำแสดงโดยโนตสิพลดนัยสารคำซึ่งในบ้านโชคดีเดอะซีรีส์ ซีซั่น สาม นี้โน้ตขอเปลี่ยนบทบาทจากตำรวจมาเป็นนักโทษประหารที่เพิ่งฟื้นจากความตาย เพื่อมาหาความจริงในบ้านโชคดี โดยโน้ตได้เปิดใจให้สัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐออนไลน์ถึงการได้กลับมาเล่นบ้านโชคดีเดอะซีรีส์อีกครั้งบอกว่า บ้านโชคดีเดอะซีรีส์ตอนนี้เราเดินทางมาถึงซีซั่น สาม แล้วนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านเช่าหลังหนึ่งที่มีเสา ตกน้ำมันอยู่ในบ้านและก็จะมีผีประจำบ้านและในความสนุกก็จะมีผู้เช่าแวะเวียนเข้ามา ซึ่งเรื่องมันจะจบในตัวมันเองในแต่ละตอนก็จะมีเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆนานาเช่นตอนหนึ่งเป็นเรื่องของโจรที่ไปปล้นทองมาและก็เข้ามาในบ้าน แล้วโดนผีหลอกคือบ้านหลังนี้ชื่อว่าบ้านโชคดีเพราะมันจะโชคดีสำหรับคนดีแต่ถ้าคุณเป็นคนไม่ดีบ้านหลังนี้จะร้ายกาจกับคุณที่สุดครับในซีซั่นนี้รับบทเป็นอะไร คือซีซั่น หนึ่งถึงสอง เป็นตำรวจแต่มาในซีซั่นนี้ล้างบทใหม่เลย ผมเล่นเรื่องเงาบาปรับบทเป็นนักโทษประหารที่บังเอิญฟื้นจากความตาย แล้วก็ต้องไปสืบให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัว เพราะตายกันหมดเลย ต้องกลับมาแก้แค้นตามล่าหาความจริง การทำงานในซีซั่นนี้แตกต่างจากสองซีซั่นที่ผ่านมายังไงบ้าง คือสองซีซั่นไปได้สบายๆ แต่ซีซั่นนี้แค่ซีนเดียวใช้เวลาไป สี่ถึงห้า ชั่วโมงกว่าจะผ่านแต่ละซีนละเอียดยิบผมรู้สึกว่าเหมือนเป็นการถ่ายหนังเลย คือมาตรฐานการถ่ายทำสูงขึ้นแน่นอนครับ ถ้าพูดถึงเรื่องความมันความเนียบความดิบความเถื่อนต้องมากขึ้น เพราะว่าบ้านโชคดีแฟนคลับเยอะเราต้องเพิ่มความหลอนขึ้นไปอีก สองซีซั่นที่ผ่านมาเรตติ้งดีใช่ครับ ผมไปร้านก๋วยเตี๋ยวคนจำผมได้และเข้ามาทักผมประทับใจมากเลยว่านี่ใช่ที่เล่นบ้านโชคดีใช่ไหม ผมว่าระดับความมันของบ้านโชคดีซีซั่นหนึ่งว่าน่ากลัวแล้วแต่ในซีซั่นสองเป็นความน่ากลัวระดับชุบแป้งทอดมาในซีซั่นสาม เป็นความน่ากลัวระดับชุบแป้งทอดชุบไข่แล้วเอามาชุบแป้งทอดอีกทีหนึ่ง ถ้าเทียบกับความดิบความเถื่อนความมันรับรองไม่ผิดหวังครับตอนที่ทางทีมงานติดต่อมาว่าให้โน้ตเล่นต่อในซีซั่นสามรู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นเพราะว่าได้เปลี่ยนบทบาทจากตำรวจมาเป็นนักโทษประหารนักฆ่าอยากเล่นอะไรแบบนี้เพราะว่าได้เล่นแอคชั่นด้วยเรื่องของดราม่าด้วยรู้สึกสนุกครับ พอได้มาสวมบทบาทของนักโทษประหารเป็นยังไงบ้างมันมีซีนที่ต้องเข้าห้องประหารจริงๆครับแล้วก็ต้องฉีดยาประหารชีวิตซึ่งผมก็อยาก เข้าไปสัมผัสบรรยากาศเหมือนกันว่าในนั้นมันเป็นยังไง ได้ใส่ชุดนักโทษได้ตัดผมการทำงานกับทีมงานและพี่รง รงหินเหล็กไฟหรือณรงค์สิริสารสุนทรเป็นยังไงบ้างการทำงานกับทีมงานนี้เราค่อนข้างคุ้นเคยกับทีมงานนี้ผมอยู่กับทางทวินเฟลมกับไทยรัฐตั้งแต่เข้าวงการแรกๆทีมงานทุกคนคือเพื่อนครับการทำงานระหว่างบ้านโชคดีกับไผ่แดงเรื่องไหนยากกว่ากันไผ่แดงครับถ้าพูดถึงไผ่แดง location โหดมากการถ่ายทำก็โหดมากเพราะว่าต้องตากแดดตากลมพอมาเล่นเรื่องนี้สบายหน่อยครับ ตอนนี้ให้คำนิยามตัวเองว่าตอนนี้ยังอยากเรียกตัวเองว่านักแสดงอาชีพแต่อยากพิสูจน์ที่ผลงานครับอยากให้ผลงานออกมาและคนเห็นให้เกิดการยอมรับครับผมตั้งใจมากๆตั้งใจในทุกๆเรื่องเพราะว่าตั้งแต่ได้วิธีการทำงานใหม่มารู้สึกว่ามุมมองการแสดงเปลี่ยนไปครับการเตรียมตัวก่อนการถ่ายทำเป็นอะไรที่สนุกมากแล้วการถ่ายทำเป็นอะไรที่สนุกกว่าอยากให้ติดตามครับได้มีการไปเรียน acting เพิ่มมาจะมีการเรียน acting เรื่อยๆครับที่นี่เวิร์กช็อปบ่อยมากจะเวิร์กช็อปทุกๆซีนคือต้องให้มั่นใจก่อนออกกองเป็นงานที่ละเอียดมากครับขอย้อนไปนิดนึงโน้ตเริ่มเข้าวงการบันเทิงยังไงทั่วไปเลยครับคือโมเดลลิ่งโมเดลลิ่งไป cast ที่ที่หนึ่งแล้วก็ไม่รู้คือตอนนั้นเราเด็กมากอายุน่าจะประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ครับไป cast ซึ่งเราไม่รู้ว่าเรื่องนั้นคือเรื่องไผ่แดง จากนั้นก็ได้ร่วมงานกับที่นี่มายาวมาก มาตอนนี้มีผลงานออกมาประมาณ ห้าถึงหก เรื่องครับกับทางทวินเฟลมมี ห้า เรื่องครับแล้วก็ยังมีส่วนที่ถ่ายทำไว้รอ on air อีกสองเรื่องครับเป็นยังไงบ้างการทำงานในวงการบันเทิงสนุกครับพื้นฐานของผมเป็นคนขี้อายมากมันก็เหมือนกับการเอาชนะอะไรบางอย่างในตัวเราเองเหมือนกับการได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างข้ามกำแพงความกลัวพอได้ทำแล้วเราหลงรักในอาชีพนี้มาก พื้นฐานเราเป็นคนขี้อายอะไรที่ทำให้เรากล้าเข้าไปที่โมเดลลิ่งและไป cast งาน ตอนแรกเรา cast ไปเรื่อยๆคือเป็นคนชอบดูหนังละครแล้วชอบวาดภาพตัวเองจะเป็นยังไงถ้าอยู่ในเหตุการณ์นั้นเหมือนที่คนชอบงานเบื้องหลังงานเบื้องหน้าครับบังเอิญว่าผมเรียนนิติศาสตร์แต่ชอบในด้านนี้ก็เลยสนใจและมีโอกาสได้มา cast โฆษณาละครก็ cast มาเรื่อยๆซึ่งผม cast มาเป็นหนึ่งร้อยงานกว่าจะได้เรื่องแรกซึ่งรวมโฆษณาด้วยไป cast ทุกวัน cast เรื่อยๆคือห้อง cast ห้องนั้นเราคิดว่าห้องเรียนเราไปฝึกไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับอะไรพวกนี้กว่าจะได้ก็ใช้เวลาเป็นปีสองปีก็เริ่มนิ่งขึ้นซึ่งการไป cast แต่ละครั้งก็จะมีโมเดลลิ่งแนะนำไปให้ไป cast ตรงนี้นะ แต่ตอนที่ไป cast ก็ต้องใช้เงินใช่ครับแต่อาจจะเป็นข้อดีของผมก็ได้ที่ผมไม่ค่อยมีอารมณ์ด้านลบเท่าไหร่เรามีหวังมันต้องได้อย่างน้อยเราก็มีการแสดงติดตัวเราไปจะมีเวลาที่เราจะลุยกับมันสัก สองถึงสาม ปีก็โอเคและโชคดีที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสก็เลยมีโอกาสได้เล่นโชคดีมากๆครับเคยมีโอกาสมานั่งคิดย้อนกลับไปไหมว่าถ้าวันนั้นเราไม่เริ่มต้นก็คงไม่ได้มีวันนี้คิดเสมอครับคิดขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมทำงานประจำและขอบคุณที่บ้านที่เข้าใจว่าลูกจะมาทางนี้ก็เลย support เต็มที่ ขอบคุณมากๆ แต่ว่าเราเรียนทางนิติศาสตร์มาที่บ้านเคยบอกไหมว่าให้เราไปเป็นทนายความหรือผู้พิพากษาดีกว่าไหม คือผมเป็นคนชอบงานเบื้องหลังชอบทีมงานแต่ที่บ้านให้เรียนเพราะที่บ้านเรียนนิติศาสตร์กันหมดเลย มีพี่สาว มีน้องชาย มีแม่ที่เรียนนิติศาสตร์และทุกวันนี้นี้ผมยังเรียนป.โทนิติศาสตร์อยู่ตอนนี้เหลือเปิดเล่มวิทยานิพนธ์ครับ แต่ขอที่บ้านว่าขอถ่ายละครก่อนนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบเรียนหนังสือ ผลัดไปเรื่อย หัวเราะ แต่มาตอนนี้ทางที่บ้านโอเคแล้วครับ ส่วนตัวเราเป็นคนกลัวผีไหม ส่วนตัว ห้าสิบ ห้าสิบ ครับ เพราะยังไม่เคยเจอแต่ก็รอดมาได้ทุกวันนี้ไม่เคยเจอก็ดีแล้ว ดีกว่าที่เป็นเรื่องเล่าที่มี story ไป ส่วนตัวที่ถ่ายที่ location นี้ยังไม่เคยเจอ แต่ส่วนมาก จะได้ยินว่ามีทีมงานเจอเป็นบ้านโชคดีที่มีเสาตกมัน ซึ่งข้างบนบ้านหลังนี้มีเสาตกน้ำมันจริงๆ แต่พอผมขึ้นไปดูข้างบนแล้วไม่มีครับ น่าจะย้ายออกไปยังไม่เอาเข้ามา ได้ข่าวว่าทีมงานกระโดดออกจากหน้าต่างกันเลย ตอนถ่ายบ้านโชคดีซีซั่นหนึ่งครับ ตอนที่เขาเซตบ้านหลังนี้แรกๆ ซึ่งซีซั่นหนึ่งก็ถ่ายที่บ้านหลังนี้ครับ แต่มาซีซั่นนี้เขาเปลี่ยนสีทาบ้านใหม่หมด สำหรับผมจะมีประสบการณ์การถ่ายทำที่เรียกว่าหลอนเลยก็คือ ไปถ่ายในห้องชันสูตรจริงๆที่เป็นห้องเก็บศพจริงๆก็จะมีศพที่ทีมงาน make up ขึ้นมา แล้วก็จะมีศพจริงๆที่เขาอยู่ที่นั่นเลยคืนนั้นก็ถ่ายที่นั่นกันทั้งคืน รู้สึกว่าบรรยากาศใช้ได้เลยหลอนใช้ได้เลย ซึ่งผมก็ไม่กลัวแต่ก็ไม่ไปเข้าห้องน้ำคนเดียว หัวเราะ ในเรื่องแรกเราเล่นเป็นตำรวจ feedback ดีมาก เราคาดหวังอะไรจากซีซั่นสาม ตอนเงาบาปเป็นตอนแรกของการถ่ายทำเลย ซึ่งวันนี้เป็นซีนแรกๆเลยวันแรกที่อ่านบทรู้สึกว่าบทมันมาก มันไม่ใช่แค่เรื่องผีแต่มันมีหลายสิ่งในเรื่องเดียวกัน ทั้งดราม่าแอคชั่นการแก้แค้นระหว่างแก๊งซึ่งมันมีอะไรเยอะกว่านั้นอีก มันไม่ใช่แค่เอาใจคอผีแต่มันมีครบทุกรสครับ ผมบอกได้เลยว่าอารมณ์เหมือนดูจอห์นวิกคอแอคชั่นต้องไม่พลาดรับประกันได้ว่ามันเดือดมากจริงๆ อะไรที่ทำให้เรารู้สึกใจฟูหลังจากที่ได้อ่านคอมเมนต์จากแฟนละคร ผมไล่อ่านทุกคอมเมนต์เลยครับ ขอบคุณทุกคำชมขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณมากๆครับ อะไรที่เป็นแรงผลักดันอ่านแล้วใจฟูมากๆเลย ขอฝากบ้านโชคดีเดอะซีรีส์ซีซั่นสามโดยเฉพาะตอนเงาบาปจะ on air เป็นตอนแรกในคืนวันเสาร์ที่วันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ทางไทยรัฐทีวีรับประกันความสนุกครับ คนที่เป็นแฟนคลับบ้านโชคดีซีซั่นหนึ่งถึงสองเตรียมตัวได้เลยสำหรับแฟนละครคนใหม่ๆที่จะเข้ามาดูรับรองมากผิดหวังแน่นอนครับอยากให้มาลองดูก่อนเป็นหนังผีที่มากกว่าผีครับ ทั้งดิบเถื่อน horror thriller ตอนเงาบาปที่ผมเล่นเป็นตอนที่เถื่อนมากดิบมากเป็นโลกของนักฆ่าที่กลับมาแก้แค้นนักฆ่าที่ฟื้นความตายแล้วกลับมาแก้แค้นและมีผีเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยทำไมเขาฟื้นจากความตายและกลับมาแก้แค้นต้องติดตามครับ ฝากผลงานโน้ตสิพลดนัยครับ ขอฝากผลงานทางไทยรัฐทีวีเรื่องบ้านโชคดีเดอะซีรีส์ซีซั่นสามตอนเงาบาปครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ